นี่ มะปรางไข่ <laughs> มะปรางไข่เพราะลูกใหญ่ ออกช่อแล้ว จะติดเปล่าไม่รู้นะ มีต้นเดียวใกล้ๆบ้าน เพราะเราก็ไม่ได้ฉีดยาฉีดสารเร่งสารอะไร เขาออก ธรรมชาติของเขา ไม่มีมีแค่รดน้ำ <laughs> โคนมันแค่นั้นแหละ อยู่ใกล้บ้าน แต่บางปีเขาก็ติดได้หลายกระถางนะ ต้นเดียวเนี่ย ได้หลายกระถางน้ำแหละ ถ้าเป็นตะกร้าเป็นตะเข่งก็คงจะ สองสามเข่งใหญ่ๆแหละ <laughs> ถ้าเขาดกกันนะ ปาง ทีนี้ก็รอลุ้นกัน ระหว่างมะปรางกับมะม่วง วิถีบ้านเราปลูกติดๆกันไว้ครับ ตามฤดูกาล มะปรางมั่งมะม่วงมั่งกล้วยมั่งมะพร้าว มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ พันธุ์น้ำหอมแต่เรามาปลูกบ้านเรามันไม่ได้มี ไม่มีร่องน้ำไงเราแค่แค่รดน้ำครับ ส่วนใหญ่ถ้าฝนไม่ชุกหน้าฝนนี้เขาก็ลูกจะแห้ง มีช่อมีลูกจริงแต่ ไม่มีน้ำ ปลูกไว้ นี่ต้นน้อย สามปีแล้ว <laughs> เท่านี้แหละ <laughs> สวนบ้านเรา ธรรมชาติบ้านทุ่ง มะยม มะยมมีลูกนะ เนี่ยเพื่อน แก้ง่วงได้ มีลูกอยู่ แก้ง่วงปลูกกันไว้อย่างงี้ครับงอกๆเงี้ยๆบ้านเราเพลินๆ กล้วยไม้ก็มีหน่อย <laughs> หนาวๆออกมาให้ดูหน่อย กับช่อนี้กำลังจะออกนี่ สวย ปีละครั้ง ออกปีละครั้ง หนาวหนาว ห้อยๆติดกันไว้ ดูเพลินๆ <laughs> ดูเพลินๆ มีน้อย น้อยๆเพราะเราไม่ได้ เอาปุ๋ยเอาอะไรมาลดเขานะ ปลูกเขาธรรมชาติ ดอกไม้ก็ปลูกไว้ เผื่อไหว้พระเผื่อใช้ เขาเรียกพุทธมาลัย เขาก็ไปทำ ไปทำอะไรกันอยู่นะพุทธอย่างนี้ <laughs> เพราะดอกมะลิไม่มี ว่ากันไปกับวิถีบ้านทุ่ง บ้านทุ่งบ้านนา เช้ามาก็ใส่บาตร กวาดลานบ้านสักหน่อยรดน้ำต้นไม้ <laughs> ออกกำลังกายเล็กๆก่อนกินข้าวเช้าแล้วก็ ไปสู้ชีวิตกันต่อ